พบชิปเซตลึกลับใน Xiaomi 12S Ultra หรือนี่จะคือชิปเซตประมวลผลภาพตัวใหม่ที่ชื่อว่า Surge C2 ที่ไม่เคยพูดถึงให้เราได้ยินกันเลย Xiaomi Mi Mix Fold 2 อาจจะเปิดตัวในช่วงเดือนสิงหาคมนี้มาพร้อมกับหน้าจอพับที่ใหญ่ขึ้น เวลากางออกมาขนาด 8.1 นิ้ว และมาพร้อมกับชิปเซต Snapdragon 8 Plus Gen 1 ครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง IT ในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าว IT
Light and dark.
รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน Xiaomi 12S Ultra คือซูเปอร์เรือธงของความสำเร็จนะครับที่สุดของ Xiaomi เอาไว้ทั้งในเรื่องของสเปค นวัตกรรม ส่วนหนึ่งชิปเซตนะครับที่มีมาให้ที่ Xiaomi พัฒนาขึ้นมาเองที่ชื่อว่า Suga P1 กับ Suga G1 นะครับขออภัยถ้าอ่านผิดนะ โดยควบคุมระบบการชาร์จแบตเตอรี่ที่ลดระยะเวลาการชาร์จและยืดหยุ่นอัตราการใช้งานของแบตเตอรี่ให้มีอายุที่มากขึ้น อย่างไรก็ดีนะครับ ดูเหมือนว่าในโทรศัพท์มือถือเรือธงเนี่ยจะมีชิปเซตปริศนาเพิ่มเติมอีก1ชิปเซตด้วยกัน บล็อกเกอร์ชาวจีนนะครับรายงานในสื่อสังคมออนไลน์ของจีนหรือ Weibo ว่า Xiaomi 12S Ultra ที่ได้พบชิปเซตปริศนาโลโก้หมีปรากฏอยู่นะครับ พร้อมกับ serial รหัสของเขา ในเบื้องต้นเนี่ยคาดการณ์ว่าชิปเซตตัวนั้นจะเป็นชิปเซต Suga C2 ซึ่งย้อนกลับไปเมื่อเดือนมีนาคมนะครับในปีที่แล้ว Xiaomi ได้ทำงานเปิดตัวชิปเซตหน่วยประมวลผลภาพพัฒนาขึ้นมาเอง ที่ชื่อว่า Suga C1 และนำมาใช้ในครั้งแรกบน Mi Mix 4 เพื่อยกระดับคุณภาพการถ่ายภาพ พร้อมทั้งโปรโมทนะครับสื่อต่างๆ และเป็นที่น่าแปลกก็คือในครั้งนี้เนี่ย Xiaomi ไม่ได้พูดถึงชิปเซต Suga C2 เลย ในเรื่องของการโปรโมทมือถือรุ่นใหม่ของเขาเป็นไปได้ว่าตัวชิปเซต Suga C2 ใน Xiaomi 12S Ultra อาจจะมีการอัปเกรดจากชิปเซตเดิมเล็กน้อย เพราะนั้นจึงไม่อาจจำเป็นจะต้องบอกไม่ต้องพูดถึงก็ได้เพราะว่าอัปเดตมานิดเดียวเองอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ ซึ่งไม่แน่นะครับว่าในโปรโมทในครั้งหน้าเนี่ยอาจจะโปรโมทชิปเซต Suga C3 ไปเลยหรือเปล่านะครับ Xiaomi 12S Ultra มีจุดเด่นหลักๆก็คือกล้องนั่นเอง โดยกล้องเนี่ยเป็นเซ็นเซอร์ของ Sony IMX 989 ความละเอียด 50.3 ล้านพิกเซล พร้อมกับโครงสร้างชิ้นเลนส์ 8 ชิ้น ที่ช่วยในเรื่องของการป้องกันนะครับ การเกิด flare นะครับ แล้วก็หลาย ๆ อย่างที่เป็นเทคนิคของเรื่องของการถ่ายภาพเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้น ยังถ่ายภาพได้ 2 แบบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Leica Verballook นะครับที่ผสานโทนของ Xiaomi และ Leica เข้าด้วยกัน และในเรื่องของสเปคทั่วไป Xiaomi 12S Ultra รุ่นนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับหน้าจอ E5 Super AMOLED 6.73 นิ้วนะครับ อัตรา refresh rate 120 Hz Snapdragon 8 Plus Gen 1 แบตเตอรี่ 4,860 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 67 วัตต์ ชาร์จไร้สาย 50 วัตต์ Reverse Charging 10 วัตต์ นอกจากนี้มีลำโพงคู่ด้วยนะครับ ปรับจูนเสียงจาก Harman Kardon พร้อมกับระบบเสียงแบบ Dolby Atmos ในเรื่องของระบบการกันฝุ่น IP68 ไปถึงการระบายความร้อนแบบ 3D Liquid Cooling ด้วยเรียกได้ว่าครบครันมากๆเลยทีเดียวสำหรับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะครับ
Walking with the shadow.
ย้อนกลับไปเมื่อช่วงปี 2021 ที่ผ่านมา Xiaomi ได้ทำการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ จอพับได้รุ่นแรกของทางค่ายก็คือ Xiaomi Mix 4 ล่าสุดมีรายงานว่าเร็วๆนี้เนี่ยเราจะได้เห็นมือถือ Mi Mix Fold 2 ให้เราได้เห็นเพิ่มเติมอีกหนึ่งรุ่นครับ ตามรายงานจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ท่านหนึ่งนะครับ ได้พูดถึง Xiaomi Mi Mix Fold 2 ที่จะมีการเปิดตัวให้เห็นกันภายในเดือนสิงหาคมนี้ โดยจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลที่เป็น LTPO OLED ขนาด 8.1 นิ้วเวลากางออกมานะครับ ให้ความละเอียด 2K ทั้งยังมีค่า refresh rate ที่สูงถึง 120 Hz ด้วย ในเรื่องของประสิทธิภาพการทำงาน ตัวนี้จะขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 8 Plus Gen 1 ที่ทำงานควบคู่กับ RAM 16 GB และหน่วยความจำภายใน 1 TB พร้อมกับระบบการชาร์จที่เร็ว 67 วัตต์ด้วย อย่างไรก็ดีข้อมูลในข้างต้นนั้นยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ เพราะนั้นหากมีข้อมูลมากกว่านี้จะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย